แต่บางครั้งเนี่ย ไม่มีคนเชื่อใจเลย แต่ว่า หนิมก็ยังเชื่อในตัวพี่กีว่า พี่กีเป็นคนดี
ฮะ
และเป็นผู้ชายที่คงจะเป็นผู้ชายในฝันของใครหลายๆคน
เออ
มาก่อนมาก่อน ผู้ชายในฝันไง แค่ในฝันในฝัน
อย่ามองอย่ามองเขินเขิน
คิดอะไรกับพี่หนิมปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยช่วยพี่ช่วยพี่
เออ ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยกลัววะ
ครับ ก็ไม่รวมกันนะครับ
กลัว
ขอบคุณครับ จริงๆ